สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเสียงตามสาย วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่อง 4 สมุนไพรบรรเทาอาการกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนนะคะก็จะเป็นภาวะที่น้ำย่อยในอาหารไหลย้อนขึ้นไปยังหลอดอาหาร ซึ่งเกิดจากกรดในกระเพาะอาหาร หลายๆคนที่เคยมีอาการนี้นะคะ ก็จะรู้เลยค่ะว่ารบกวนต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ก็สามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นได้ เช่น การอักเสบของหลอดอาหาร โดยสาเหตุหลักๆของโรคนี้ก็มาจากพฤติกรรมการดำเนินการใช้ชีวิตค่ะ เช่น การรับประทานอาหารเสร็จแล้วนอนทันที การรับประทานอาหารมันๆมากเกินไป ภาวะเครียด โดยผู้ที่มีความเครียดมักมีภาวะหลอดอาหารที่มีความไวเกินต่อสิ่งกระตุ้น หลอดอาหารอ่อนไหวต่อกรด เมื่อมีกรดไหลย้อนขึ้นมาแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะมีอาการแสดงทันที ปัจจัยอื่นๆ เช่น โรคอ้วน การตั้งครรภ์ สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ หรือว่าดื่มน้ำอัดลม หรือว่าการรับประทานยาบางชนิดก็เป็นได้ค่ะ อาการกรดไหลย้อน เช่น แสบบริเวณหน้าอก ซึ่งเป็นมากหลังรับประทานอาหารมื้อหนัก มีอาการเรอเปรี้ยว มีน้ำรสเปรี้ยวหรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาทางปาก ท้องอืด แน่นท้อง คล้ายอาหารไม่ย่อย คลื่นไส้อาเจียนหลังรับประทานอาหาร เจ็บหน้าอก จุก คล้ายเหมือนมีก้อนติดอยู่ที่ลำคอ หืดหอบ ไอแห้งๆ เสียงแหบ เจ็บคอเรื้อรัง เป็นต้นค่ะ สมุนไพรบรรเทาอาการกรดไหลย้อน 1. ลูกยอ สรรพคุณของลูกยอคือ ช่วยเพิ่มการบีบตัวของหลอดอาหาร ทำให้หูรูดหลอดอาหารแข็งแรงขึ้น ส่งผลให้อาหารเคลื่อนจากกระเพาะไปสู่ลำไส้เล็กได้ดีขึ้น อีกทั้งลูกยอยังช่วยป้องกันหลอดอาหารอักเสบจากกรดไหลย้อน ช่วยขับลม นอกจากนี้สารในลูกยอยังช่วยเร่งการสมานแผลของกระเพาะอาหารได้อีกด้วยค่ะ ข้อควรระวัง ผู้ป่วยโรคหัวใจ โรคไต หรือผู้ที่ต้องควบคุมปริมาณโพแทสเซียม รวมทั้งหญิงตั้งครรภ์ ไม่ควรใช้สมุนไพรลูกยอค่ะ 2. กล้วยดิบ มีสารสำคัญซึ่งมีผลช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนที่ทำให้ปวดท้อง แสบอก จุกเสียบบริเวณลิ้นปี่ โดยสารนั้นได้แก่ สารแทนนินที่มีฤทธิ์ฝาดสมาน บรรเทาอาการกรดไหลย้อน แก้ท้องเสีย สารซิโตอินโดไซด์และสารลิวโคไซยานิดิน ที่มีฤทธิ์ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ข้อควรระวังนะคะ ก็คือถ้าจะใช้ในระยะยาว จะต้องระวังในเรื่องของผลข้างเคียงค่ะ เพราะว่ายังไม่มีการศึกษาทางด้านความเป็นพิษค่ะ วิธีรับประทานนะคะก็คือ ให้นำกล้วยน้ำว้าดิบหั่นบางๆ ตากแดดให้แห้ง และบดให้ละเอียดเป็นแป้ง ตักปริมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ แล้วรับประทาน 3. ว่านหางจระเข้ จัดเป็นสมุนไพรที่มีเมือก โดยเมือกดังกล่าวนะคะ ก็จะไปช่วยปกป้องชั้นเคลือบในกระเพาะอาหารได้ดี อีกทั้งยังช่วยบรรเทาอาการอักเสบในทางเดินอาหารได้ค่ะ จึงจัดเป็นสมุนไพรบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้ดีอีกชนิดหนึ่ง ข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำว่านหางจระเข้มากเกินไป หรือไม่เกินประมาณ 12 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะอาจจะทำให้ท้องเสียได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำว่านหางจระเข้หากมีปัญหาสุขภาพ เช่น ริดสีดวงทวาร หรือมีการเสื่อมสภาพของตับและน้ำดี ไม่ควรดื่มน้ำว่านหางจระเข้ขณะเป็นประจำเดือนหรือขณะตั้งครรภ์ค่ะ โดยวิธีรับประทานนะคะ ให้ปอกเปลือกว่านหางจระเข้แล้วนำวุ้นที่ได้ค่ะไปล้างให้สะอาด นำมารับประทานครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ วันละ 2 ครั้ง หรือจะดื่มน้ำว่านหางจระเข้ก็ได้ค่ะ และสมุนไพรตัวที่ 4 นะคะ ก็คือขิง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกาย และช่วยบรรเทาอาการต่างๆในร่างกาย ตั้งแต่อาการคลื่นไส้ไปจนถึงกรดไหลย้อน โดยขิงนะคะก็จะประกอบไปด้วยสารประกอบฟีนอลิก ที่ช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองในทางเดินอาหาร และลดการบีบตัวของกระเพาะอาหารค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ช่วยลดการไหลย้อนของกรดในกระเพาะอาหารเข้าสู่หลอดอาหารได้ ข้อควรระวัง ผู้ที่รับประทานยาเบาหวานและยาต้านการแข็งตัวของเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำ นำขิงแก่สด 2-3 แง่งมาทุบบดให้ละเอียด จากนั้นนำมาต้มในน้ำเดือดสัก 2-3 นาที แล้วปิดไฟรอให้อุ่น จึงนำมากรองแล้วก็ดื่มค่ะ อาจจะจิบระหว่างวันบ่อยๆก็ได้ สาเหตุหลักที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เกิดจากพฤติกรรม ดังนั้นการป้องกันแรกก็คือการปรับพฤติกรรม เช่น ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสจัด อาหารที่มีไขมันสูง รับประทานอาหารมื้อเย็นก่อนเข้านอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมง โรคกรดไหลย้อนหากปล่อยไว้ไม่ทำการรักษา จะกลายเป็นภาวะเรื้อรัง ส่งผลให้เกิดแผล และอาจรุนแรงจนทำให้หลอดอาหารตีบค่ะ หรืออาจจะร้ายแรงกว่านั้นจนทำให้เกิดความเสี่ยงเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โรคลุกลามและเรื้อรัง ควรดูแลสุขภาพและปรับพฤติกรรมให้เหมาะสม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากโรงพยาบาลศิครินทร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ